เจาะลึกประเด็นร้อน by Digital Style ประจำวันที่ 14 กันยายน 2564 โดยชาวบครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย สื่อลูกหนังเมืองนอกจับตา 3 นักเตะวันเดอร์คิดของทีมชาติไทย โดยงานนี้สื่อลูกหนังเมืองนอกชื่อดังระดับโลกนะฮะ FM Scout จับตา 3 นักเตะอายุน้อยของทางเมืองไทย มีพรสวรรค์โดดเด่นติดใน 150 แข้งอายุน้อยทั่วโลกที่ต้องจับตาเป็นอย่างมากณเวลานี้ ซึ่งงานนี้ก็ประกอบไปด้วย 1. สุพนัทเหมือนตากองหน้าวัย 19 ปีจากทางบุรีรัมย์ 2. วรากรทองใบกองหน้าวัย 18 ปีจากทางสโมสรหนองบัวพิช FC และก็ 3 จักรพงษ์แสนมะหุงนักรับกัปตันทีมชาติไทย U16 ปีจากทางสโมสรชลบุรี FC ในครั้งนี้ ซึ่งทั้ง3นักเตะของไทยสื่อลูกหนังต่างประเทศนั้นมองว่าศักยภาพของพวกเขานั้นไม่ธรรมดาจะสามารถสร้างชื่อเป็นยอดนักเตะได้ในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนครับ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าสื่อนอกจับตา3นักเตะไทยแบบนี้ใกล้ชิดแบบนี้งานนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นักเตะไทยไปเตะที่เมืองนอกกันต่อไปนะครับ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับเปิดโฉมสนามฟุตบอลแห่งใหม่ของไทยมาตรฐานระดับโลกเลยนะ โดยงานนี้แฟนบอลชาวไทยเตรียมชมสนามกีฬาแห่งใหม่ของประเทศไทยที่มีความทันสมัยเป็นอย่างมากเมื่อทางอับเราสุรัตธานีอัปเดตได้มีการเปิดเผยโครงสร้างศูนย์กีฬาแห่งใหม่ที่มีความทันสมัยมีมาตรฐานกีฬาสากลโดยศูนย์ฝึกกีฬาแห่งใหม่นี้จะมีการก่อสร้างขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประกอบไปด้วยสนามฟุตบอลขนาดใหญ่สนามแข่งรถสนามบาสสนามเทนนิสเป็นต้นซึ่งโครงการพัฒนาศูนย์กีฬาและก็แหล่งท่องเที่ยวอำเภอไชยาซึ่งในงบประมาณปี 2566 จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีโครงการพัฒนาสาธารณะแห่งใหม่บริเวณหาดนายอำเภอไชยานะฮะโดยปัจจุบันได้มีการก่อสร้างถนนเลียบชายหาดในอำเภอเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ส่วนทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้วางแผนพัฒนาโครงการสุราษฎร์ธานีแอเรียในงบประมาณปี 2566 ถึงปี 2570 โดยจะเป็นโครงการสนามกีฬาระดับมาตรฐานสากลบนพื้นที่มากกว่า 500 ไร่บริเวณหาดในอำเภอได้แก่สนามฟุตบอลขนาดใหญ่สนามแข่งรถสนามบาสสนามเทนนิสเป็นต้น ในปัจจุบันพื้นที่ใกล้เคียงดังกล่าวนั้นได้มีการพัฒนาพื้นที่ของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีโดยได้จัดตั้งเป็นศูนย์วิจัยประมงและก็เกษตรของมหาวิทยาลัยนะฮะพื้นที่กว่า 2,000 ไร่ไว้ที่นี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้ประเทศไทยของเรานะฮะก็มีสนามเกิดใหม่เกิดขึ้นมาอีกครั้งต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะใหญ่ขนาดไหนในระดับประเทศในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมา 6 เหตุการณ์แข้งไทยสร้างปรากฏการณ์ในศึกไทยลีก 1 ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยจากแมตช์เดย์แรกของศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกที่แฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเนื่องจากมีนักเตะต่างชาติยิงได้ถึง 18 ประตูจากทั้งหมด 28 ประตูที่เกิดขึ้นและเป็นนักเตะไทยยิงได้แค่ 4 ประตูเท่านั้นอีกประตูเกิดจากการนำเข้าประตูตนเองทว่าในเกมแมตช์เดย์ที่ 2 ของศึกไทยลีก 1 เหล่านักเตะไทยต่างก็คัมแบ็กกลับมายืนอยู่ในใจของแฟนบอลได้อีกครั้งเมื่อจะพาเรตกันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมกับประตูและนี่คือ 6 เหตุการณ์แข้งไทยสร้างปรากฏการณ์ในศึกไทยลีก 1 ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยกันนี้เริ่มจาก1กันก่อนกันแล้วกันเจนรบสำเภาดีธีรศิลป์แดงดาคนละเม็ดสยบประชามังกร ในวันที่แชมป์เก่า BG ปทุมไม่มีทั้งติเอโก้หลุยส์ซานโตอันเดสตูเยสและก็วิกเตอร์คาร์โดโซในแมตช์เดย์ที่ต้องพบกับทางราชบุรีมิตรผล FC ที่สนามลีโอสเตเดียมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้แฟนบอลเดอะแรบบิทนั้นต้องเป็นกังวลใจกันพอสมควรในเรื่องของเกมรุกเพราะขาดนักเตะต่างชาติไปพร้อมกัน 3 คน ซึ่งเดอะแรบบิทนั้นยังมี2นักเตะไทยตำแหน่งกองหน้าอย่างทางเจนรบสามเภาดีธีรศิลป์แดงดาที่ช่วยกันยิงคนละ1เม็ดให้กระต่ายแก้วเก็บชัยชนะเหนือประชามังกรได้สำเร็จพร้อมเก็บ3แต้มแรกในเส้นนี้ได้ตามเป้าหมาย เจ้ามาคนที่2ก็จะเป็นผู้รับเหมาที่ชื่อว่าวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ โดยตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเจ้ายิมคนนี้กองกลางอาพรสวรรค์สูงมักจะถูกแฟนบอลไทยค่อนแคะมากมายในเรื่องของฝีเท้าและการเป็นดาวรุ่งตลอดกาลคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยแต่การเปิดหัวไทยลีกฤดูกาลใหม่นี้มาแค่เพียง2เกมนะฮะเรียกได้ว่าวรชิตคนนี้กลายเป็นนักเตะสุดล้ำค่าของทางฉลามชลไปเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เขาคนนี้ยิงไปถึง1ประตูและก็ทำได้อีก2แอสซิสต์ในเกมที่ทางชลบุรีบุกไปเสมอเมืองทอง 3-3 ซึ่งเป็นฟอร์มสุดเฉียบที่ทำให้วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกลายเป็นนักเตะของทางชลบุรีคนแรกในประวัติศาสตร์มีส่วนร่วมกับประตูถึง3ลูกในเกมนี้หรือเกมที่ไทยแลนด์เอลกลาซิโก้นั่นเอง เจ้ามาคนที่3ก็จะเป็นเจ้าเฟยซ้ายฟ้าสั่งตาย ผ่านไป2เกมแรกในศึกไทยลีก 2021 นะฮะนี่คือนักเตะไทยที่ยิงประตูมากที่สุดในตอนนี้สำหรับทางเจ้าเฟยศิวกรเตียตกุลโดยกองกลางตัวรุกของทางสิงห์เชียงราย ซึ่งเกมล่าสุดเจ้าเฟยเพิ่งจะโชว์ลีลาซ้ายฟ้าสั่งตามสมญานามที่ได้ตั้งแต่เล่นฟุตบอลนักเรียนกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนด้วยการวอลเล่ด้วยซ้ายอย่างสวยงามผ่านมือธนชัยหนูราชให้กับทีมตามตีเสมอนครราชสีมามาสด้า FC ไป 2-2 ก่อนจะเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2 ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นสุภชัย สุภโชค และก็สุพนัท บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ถูกมองว่าประสบความสำเร็จมาโดยตลอด จากการที่พวกเขามีปัจจัยในเรื่องของการลงทุนที่สูงกว่าทีมอื่นๆเขา และมีความสามารถในการดึงนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ทีมได้เสมอ แต่ว่าในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร FC ไป 3-1 นั้น ทางด้านปราสาทสายฟ้าได้ 3 ประตูจาก 3 ดาวรุ่งนักเตะไทยล้วนๆ เริ่มจากทางสุภโชคสารชาตินรุกวัย 3 ปี สุภชัยใจเด็ดกองหน้าวัย 2 ปี และก็ปิดท้ายด้วยน้องเล็กของแก๊งอย่างทางสุพนัทเหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิสวัย 19 ปี กลายเป็นซีซั่นที่ดูเหมือนว่าหากซอกกราวจะกลับมาคว้าแชมป์ไทยลีกอีกครั้ง ก็คงต้องหวังประตูจากนักเตะไทยทั้ง 3 รายนี้ซะแล้ว ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นทศพล ผู้นำพาแต้มแรกในประวัติศาสตร์ของช้างเผือก โดยเกือบจะเก็บ 3 แต้มแรกได้แล้วจากเกมช้างชนช้างสำหรับทางช้างศึกยุทธทีโรมารี FC แต่ท้ายที่สุดแล้วก็มาเจอทีเด็ดของทศพลลาเทศที่ช่วยให้เชียงใหม่ตามตีเสมอได้สำเร็จด้วยสกอร์ 2-2 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 7 นาที จนกลายเป็นหนึ่งในเกมสุดบิ๊กดราม่าประจำสัปดาห์นี้ ซึ่งประตูที่เกิดจากการตามซ้ำจากทางโดยลูกยิงฟรีคิกช่วงท้ายเกมในช่วงนาทีที่ 7 นะฮะของทศพล นับเป็นประวัติศาสตร์ทำให้ช้างเผือกนั้นมีแต้มแรกศึกไทยลีก1ได้สำเร็จกันอีกด้วย กับการเดินทางขึ้นมาสู่ไทยลีก1ครั้งแรกของพวกเขา และคนสุดท้ายคนที่ 5 นะฮะงานนี้ประตูแรกในประวัติศาสตร์ของขอนแก่นยูไนเต็ดเกิดขึ้นแล้ว ผลการแข่งขันนัดแรกที่แพ้ราชบุรีมิตรผล FC ไป 0-2 ทำให้แฟนบอลจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดต้องเป็นห่วงสโมสรอันเป็นที่รักอย่างมากเลยว่าการขึ้นมาเป็นน้องใหม่ของพวกเขาในซีซั่นนี้จะดูยากเย็นมากกว่าที่พวกเขาคิดซะอีกนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วจงอางพยองก็สามารถคว้าชัยชนะบนลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้สำเร็จตั้งแต่เกมที่ 2 ของฤดูกาลหลังเปิดบ้านเอาชนะ PT ประจวบ FC ไป 2-1 โดยณรงค์ฤทธิ์บุญสุขกองหลังชาวไทยวัย 19 ปี ผู้ทำประตูแรกของเกมได้กลายเป็นผู้ทำประตูแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรบนลีกสูงสุดหลังมงให้กับทีมขึ้นนำนาที 38 ก่อนที่สุดท้ายแล้วจงอางพยองจะได้ออกจากสนามด้วยการเป็นผู้ชนะที่สำเร็จตามความคาดหวังของตนเอง นี่ก็เป็นการพูดถึง 6 เหตุการณ์แข้งไทยที่สามารถสร้างปรากฏการณ์ในศึกไทยลีก 1 ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นครับนี่นะฮะใครบอกว่าแข้งไทยดีกรีธรรมดาจริงๆแล้วไม่เลยครับแข้งไทยของเรานั้นดีกรีไม่ธรรมดา และมากฝีมือกันอีกด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 14 กันยายน 2564 โดยใช้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ